จ๊ะเอ <laughs> เราไม่เจอกันหนึ่งวันจ้า ให้เปิดประตูให้แม่นะเปิดประตูให้ป้านะแม่ โอ้ยเจ้ามันเปิดประตูต่างมาเฮือนชาติได้บ่อันนี้ บ่ สองคนจะเจอกันนะ
เด้อเด้อ
เดินหนึ่งสองสามเอ้ยเอ้ยดีใจ เย้ อาสบายดีป้าลุงเนี่ยลูกเอ้ยไอ้ขอขอเอาขามาขามาคนละอันนี้เน่ๆสบายดีเลยลูก สบายดีลูกสาว เอานุ่นเจ้ากล้องให้เลยนุ่นทักทายสบายดีเด้อป้าลุงเด้อเอาผัวพอกันอีกแล้วก็ส่งมาน้องเนี่ยนี่คือเก่าคือเดิม ไม่เห็นกัน ว่านู่นเดียวสบายดี ดีใจใหญ่เลย ไปเอาเลยก็ได้ไป สองสาวดีใจเจอกัน
ป่ะป่ะ เฮ้ย
ไม่จังเลย
จิว ดึงดึงดึง
แรกเห็นไม่ถุงใช่
ฮะ
แรกมุกไม่เห็นไม่ถุงใช่
นี่นี่สบายดีอยู่นี่นี่
อันนี้หน่อยบ่
สบายดี
กินแซ่บอ่ะ
เอาครบแล้วจ้า
ครบอ่ะ
ครบ
นี่เนื่องจะลืมมาลืมมาขับเรือ
อย่าไป ไปเสื้อเรา
หอมจังผักขาโอ้
แม่อภัคคะเพื่อนอาเซนค่ะ
หม
โอ้จะไม่เฉดดีกันได้บ่นี่ บ่
เออ มาวัดนั่นแหละ มาเป็นมาเข่าเลยก็ได้นะ
เลย
มากันเข่าเขา
โดยโดยโดย โดย ไหนตู้เพื่อนเจ้านะ อ๋อไอ้นุ่นคือซักอันนี้นะ บ่นุ่น <laughs> อุตส่าห์สะสมไว้หลายมื้อดิ ป้าป้า
แนวเป็นแบบนี้
ถ้าให้เป็นแบบนี้
เดี๋ยวแม่บอกว่าตามตามตะกร้านะ ซักแล้วเน่าน่ะยังไม่ได้เลย
ไม่แล้วบ่แต่วันนั้นบ่ เออ ให้ตอบตอบใส่ตอบยังลูกล้มนะ
ซักว่านี่แกดูดู มาแขนมันบนไหม ดิ่งบนล้น
นี่มาโดนนี่ว่านึกแอร์มันมือเป็นไข่แน่นี่ก็
อยู่หน้ายืด
ใช่
จ้า
ใช่มันจะยืดจะไข่มันทามาเป็นเม็ดๆเลย
ย่าอย่ามาเอ้าทำงานเนาะ
ทำงานเนาะ เออเออเอออะไรยังไงงัวบ่ มันเข้ามาบ่ได้ดอกลูกปิดประตูแล้ว เฮ้ย งัวนะ <laughs> คนมีมูวะ เฮ้ย ทีมนู้นน่ะมันเอ็นเท่ากระปก ทีมมาดูไป ทีมเห็นนี่พุ่นผู้ เออทีมมันน่ะ นี่ พุ่นขัดตานี่ พุ่นขัดตาแม่ เอามันไปลงงวดลูก บ้านนี่นี่กับ เออ ให้มะม่วงนะ ม่วงมันมีแล้วมะม่วงนะ จะเป็นไข่ในว่านนี่จะเฮ็ดมันตัวมันทับกันนะลูกเอ้ย เอวเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ทาอย่างเลย เออเออ ยากิน ดีขึ้นแล้ว มันเป็นมันมีหนามมีอย่างนะด้วยให้ดิดมัน ไอ้ฝุ่นขตาเลยนี่ ฝุ่นขตาแม่เลยนี่ ฝุ่นขตา เด็ดมันยังดุนะ อยู่จะเด็ดมันยังดุนะ ฮะ
เอา เชีย
<laughs>
แสบห้อง
น้ำอู้ มันจะต้องอยู่จากมันนี่บ่เฮ้อลมบุยบุยแท้ ลมบุยบุยแท้ เดี๋ยวไปเด็ดดอกไม้แม่นะไปหาพ่อหาแม่ไป ไปลูกไป ไปเด็ดดอกไม้แม่นะเฮ้ยเบิดเลย เกลี้ยงเลย เฮ้ยแม่มีให้นะไป ด้านบ่
กำลังออกดอกออกผลนะ
เออ เอาหลอกผลนั่นนี่ลูกมัน นั่นครับ
เจ้าเนาะแล้วออกดอกออกผลออกหมากนะ
ลูกมาคุมกำเนิดเรียบร้อย
ป๊าป๊า
<laughs> จะได้สร้างน้ำเนี่ย เฮ้ย
เออเทนนี่นี่ลูก
เออ ไอ้ เอาไม้เออมะม่วงนะ
No.
ให้ดื้อให้ดื้อลูก
อ่าไม่มี
ดีใจคักค่ะ <laughs> บ่ดีใจเลยเนาะ ไอ้นั่นไม่ได้ตีไม่ได้ยุมกันเนาะนี่ช่างเห็นกันยุมกันได้เนาะตีกันได้วะ มันได้เสียงคนอะไร เฮ้ย อุ้ยตกแตกบ่นี่ของเจ้าเพื่อนของเจ้าตกแตกบ่ล่ะ ลบเนาะ ลบเกิดเอิ้นลบเนาะ เฮ้ย เออตกมาแล้วน่ะ ลมมันแหงมันนั่นบ่ หืม ไหน ตึบ จุย เลย เออมันตกมาแตกป้าไปหาแม่มี่ไปให้แม่มี่เด้ ฮะ เฮ้ย เออต้องแตกไป ไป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 
โอ้แม่แม่
เลย ขี้ เฮ้ย ขี้งัว มักม่วงลูก แม่นมักม่วง หืม มันมีไข่ตัวห่อนค่ะคนกินยายากมันเช็ดตัวเอาอย่างเดียว อุ้ย เห็นว่าอัดปากอัดคอได้มึงเนี่ยมึงนี้ ใช้ดุตอบตอบมันเห็ดยังตอบยังกันนะ ฮะ บอก นี่มันจะสร้างอยู่เอ้ยแต่ละมือเจ้า ความดื้อเจ้าเลย ความเป็นจะสร้างเจ้าเพิ่มขึ้นเลย ไปไปหาแม่ไปให้แม่มี่อยู่ใช้แม่มี่เลย ใช้แม่มี่ให้ใช้แม่มี่เลย ใช้แม่มี่น่ะ แม่มี่อยู่ใช้ พูดมาน้ำเอ้ยไปน้ำเอ้ยเน่ไป ว้าวยุ่มกันยุ่มกันนะ เออ เราไม่ได้เจอกันหนึ่งวันจ้าเป็นยังไงบ้าง นี่นี่ค่ะนี่ค่ะนี่โอ้ ใครสวยจังเลย ไปแล้วไปแล้ว เอาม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 า เป็นไง อารมณ์ดีคืออันอากาศแท้มันนี่มาดูบ่ เห็นยังกันน่ะ ไปพากันเห็นยัง หืม อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันลูกน่ะ หืมว้าย
แม่มน
เออน้ำนะ อืมน้ำมานี่ น้ำมันย่อยลงมา เฮ้ย เด้อ
น้ำ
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 เออน้ำน้ำ น้ำน่ะมันอันนี้ เป็นหยัง
น้ำ
เออน้ำ เฮ้ยให้กันได้ลูก
เอา
เฮ้ยอย่าอย่าขับปากไม่ลูกละ เออทิพเอ้ย
ล่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ยังทันเอื่อยทันน้องผมไป
อี
ใช่ไหมมีเด้ ใช่ไหมมีเนี่ย ใช่ไหมมีเดี๋ยวดิ เออใช่ไหมมีเด้ ใช่ไหมมีนะ ฮะ แต่นี่ก็บ่มีเลยบัดนี้เนาะ หายไปเลยแต่บัดนี้เนาะ เออ หายไปเลยอย่า มันบ่มาเกาะใหม่ <laughs> มาเฝ้าอยู่บ่ หาน้ำฟ้าหน่อยบ่ <laughs> แน่แน่แน่ หาพี่ไปหาพี่ไป จับอย่างได้ก็ปั๊บปั๊บปั๊บอย่างเดียวเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ เออ ฉันยิงอย่างเดียวแถบอ่ะเออ เห็นยังกันอ่ะเอ้าเอ้าเห็นยังกันอ่ะ <laughs> น่าจะเล่นมากเลยนะ เดี๋ยวตีแห้งได้อยู่เจ้าเลย เออ เอ้า เห็นยังกันอ่ะ เสียงยังกันอ่ะ เออ เห็นอย่างน้อบัดนี้เฮ้อ ว่ะก็สวยเห็นอย่างน้ออันนี้ เนี่ยเดี๋ยวว่าจะเป็นอื้อนะบ่ ฮะ เป็นอื้อบ่ เฮ้ยเห็นหยอกเป็นเนาะไปไปลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ไปไปหาเน่ไป แล้วนั่งเลยบ่นั่งเห็นยัง ไปลุกขึ้นมา โอ้ย ไป แต่มันแดดนะไปไปลูกไปหาโฮมไป หาโฮมมาลูกไป หาโฮมกันเนาะ ในเมฆกันมาหวังตะเวนก่อนให้มันออกมาใหม่เนาะ แต่มันแดดมันแดด สดใสมากเลย
เด้อ
อืมมันแดด
แหม
สินอนนอนไว้ว่าสิมือนี่นะ
เอ้ยนั่งว่า
<laughs> ขามาดูขามามันแดดนะ
นอนตอนนอน
อืม
ประมาณห้าทุ่มเลยเที่ยงคืน ตื่นตื่นก็นั่งกินโทรศัพท์อยู่ห้องนอก
<laughs> เที่ยงคืนมาตื่น
อืม
อ่านหน่อย
ตื่นได้ยังหนู ตื่นมาตื่นแล้วไปให้อาบน้ำบ่เบอร์
มาสุอ่า เรามาให้กินเด้อ
จะแปลกบ่
ไม่ได้ใส่น้องตัว
ดีเด้อ ช่วยจะแปลกบ่ อายุ อายุโอเค แต่หลายแล้วเนาะ เย้ เอ๊
<laughs> ไม่ไผ่ก็ออกกันเลยครับแต่ว่านะ
ออกไปยาหรอกวันไปหา
ให้มาจะไปหาใช่
อู้ ตื่นพร้อมกันเรียกดูไปแหละ มันไม่มีไปหาแล้ว น่ะลูกกวนมือแต่แปดโมงเช้าโบนั้นแม่แม่แม่
นะ
เพิ่นน่ะเนาะไห้นอนไห้อีบดคืนเด้วันพระเนาะ
เออ
มันโกนเด้ อีอีอยู่เนาะโลดแม่จะได้นอนยังไงเอ่ย อาจจะเพิ่นแหล้วอยู่อาจจะเพิ่นแหล้วรับตื่นจะมากินนมปุ๊บเปลือกคืนน่ะอย่าลุกอย่าลุกได้แม่น่ะเลย
เอ็นมาอยู่ฮะ
นอนไปรับไปนอนเลย
น้ำเปลืองมาอยู่แม่แต่ว่าน่ะ ฮะ
เรื่องกลางคืนน่ะ
เว้นมันค่อยกินมันดิ่นวะ
แม่แม่
เฮ้
จักกันใช้ชีวิตเนี่ยอะไรนี่
เนี่ย
ก็มาบาดตอนไหนน่ะมีกระบาด
ชีวิตเนี่ย ชีวิตเนี่ยหลายคน
มีบาด นี่ก็มีบาดที่นี่ ใช้ชีวิตอะไรนี่
มันไปเอาไอ้น้ำไม้เนี่ยมันบาดบ่
บ่นี่นั่นยืนอยู่โฮมแต่งหน้าชื่อ แล้วเจ็บเจ็บมาเลือดออก
นี่ขี้เอี้ย หวยไพ่ฉัน
เปิดพออยู่ ยังไม่ล่าง
ล่างอย่ามาลูกกับมือเจ้าน่ะให้อมรถน่ะ
บ่
ตาย
ได้สายอมได้นี่ท่านเห็นอย่างกระเรียบปึ๊ดเลยนี่นะ
เนาะ ว้ายเป็นตาจังแน่นี่บ่
ดังให้แก้มาอมด้วย หนูจะน้อยจนใหญ่
ปากแว่ๆนี่บ่
อืม
เป็นตาช่างได้อยู่เลยโอ้
ไม่ล่างเลยนะลูกนะ
เป็นไหนเป็นไหนมาล่างเลย ไปเลย หืม
ขนมเอา
ขนมเฮา ไม่ได้ซื้อมาลูก
ตู้เย็นน่ะขนม
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เป็นถุงอยู่
น้ำ
เดี๋ยวน้ำ
บ่
น้ำ น้ำ
มีกลางนะน้ำแก๊สนมน้องนะกลาง
น้ำ
น้
ใช้ดกใช้ นมใช้น้ำใช้นมผู้อื่นอีนี่ไปเอาแล้ว
น้ำอยู่เทิงนะลูกแม่ใส่ใส่ขวดอะไรตั้งไว้นะ
นี่ไปเอาแล้ว
เห็นว่าน้ำนะลูก ใช่
ไม่ไม่อุ้ม
ตู กันแน่สองคน
<laughs>
เดือดว่า
โอ้นุ่นนะนุ่นนะเนาะเอ้ยให้น้องนุ่นนี่เนาะ การนุ่นอยู่ลูก
ว่าอยากยั่วนอกไงเอื้อยจะดีไม่เอื้อยจะไปอาบน้ำไปนอนเอ้ย อะไร บอกกันหลายเรื่อง
นุ่นขั้นน้องได้นุ่นนะ
ไรเพิ่นว่าถ้าบอกรุ่นเลยยั่ว
มันดูดีเนาะอย่างไปได้เอ้ยเจ้ากันเอ้เอ้บัว
นุ่นระวังนุ่นไอ้ยาย
โอ้ยเซ่
อย่าดื้ออย่าดื้อลูกโน่โน่ลูกเอาไว้ลูกหล่ะเอาไว้เอาไว้
ขนาดนั้นได้บ่ลูกขนาดนั้นได้บ่เออ
เอาไว้ลูกเอาไว้เอาไว้เอาไว้ลูกหล่ะเอาไว้ เอาไว้ไว้ไว้ ไว้ไว้ ไว้ไว้
เก็บเก็บได้ไหมลูกเก็บไว้
เอาไว้แม่เอาไว้แม่กุญแจรถก็ถิ่นรวม
อ่ะมันมีครบนะคะมันมีครบไปไปไปอย่าไปคนนี้นี่นี่อย่าไปลูกอย่าไปอย่าไป
เป็นได้บ้านนี่นะ
มีครบไหม
เป็น
อ่ะเปลี่ยนกันเนาะลมเนาะคืนฝนตกอ่ะ ฝนตกอ่ะเมื่อคืนนี่ เนย โอ้ยเกือบ
มาบ้าน
มันถือบ่ถือบ่ มันถือเจ้าบ่ไปไปแกะไปเกิบไปไปไป ไปเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดนะมึงแน่เห็นบ่นี่
ถ้ามันมืดที่อย่าบ่ลงใครอยู่นี่
มันก็ล่มนะพายุเนาะ
จุดเนี่ย
เพียเพียพี่ว่าพี่ให้เพียปะมาไปเห็นไหมมา จะถอดเกิบใช่บ่ เฮ้ยจะถอดเกิบบ่ อย่าถอดเกิบ อืม ชาวนามานี่เนาะ
ถอดได้นี่แก
<laughs>
ถอดได้นี่แก
เฮ้ย มันจะครบตีนที่เจ้าแล้วมันยากหรอก
อยู่นู่นเราไปดินโดยชาว
ในหมุดเห็นบ่หนุดหมุดมันตายเนี่ยเห็นบ่
เอาไปก็ไทยน่ะไปกับรถตัว
เดินไปเองก็บ่ได้ติ
เอาไปก็ไปเอาไปกับรถบ่ได้เอาบุกล้า
มันนี่นกมันนี่เอี้ยเอี้ยดูล่ะ เอี้ย เอื้อ <laughs> เอี้ย เอี้ย
เราไปซื้อเองเราไม่ติดตาเลย เอาไปกับไทยนะ ก็เกิดไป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 
เอาลุยแม่
เอาไว้ปามไปอยู่ดีเดี๋ยวไป
เพราะว่าเกิดไป
เอ็นเอ็นไปแล้วพุ่นอ่ะ น้องน้องจะขึ้นเฮือนอยู่เลยลูก
แม่
ไปแล้วพุ่น
แม่นบันไลน้ำพระมันถึงพุ่นนะไอ้ขวด
มาขึ้นทางนี้ลูก นำ มาขึ้น
อยู่พี่นา
มาขึ้นทางนี้ มาขึ้นทางนี้เห็นไหมมันมึนเดี๋ยวตกบันได เออ
พี่นาน้ำ
โอ้ โอ้
มีโทรศัพท์เก่ามีคนเก่าบ่
ไปไปอยู่
มีคนเก่าบ่
เออได้จะเครื่องได้หนิเออได้จะกระซ้ำจะไปได้หนิเฮ้อ บอกเรา ใจเขามีอีชายกับน้ำมั่งบ่สิเด้อ
มีโทรศัพท์เก่าบ่ อยู่ ก็เห็นนี่อ่ะ
ว้ายตดบ่ดิ
ของก้นเนี่ย
เฮ้ยเนาะ
ของก้นก็จะอยู่
เฮ้ย
ของก้นน้ำของก้นน้ำเออ
โอ้ย จ้ะเนาะ
เรียนรู้ไวมากเลย
เรียนรู้เลยว่า
แม่เบิ้งเบิ้งบ่ไปกินเนอะ
เป็นยังน่ะ
อ่ะต้นต้นนึงครับจ้ะ
โดยลูกโดย เป็นยังแม่เฮ็ดยังน่ะ
ยัง อย่าง
แม่เฮ็ดยัง แม่เฮ็ดยัง เออแม่นะ แม่ดื้อว่ะ
โตของดื้อ
แม่น่ะดื้อ อะอย่างเงี้ย
ไปยุ่งไปกับผู้นี้
เออ
ไปยุ่งผู้นี้กับผู้นั้น เออ มาไม่ลูก
อยู่เอ้ย
เฮ็ดมันคม
อยู่สบายดีป้าลุงเลยลูก
สวัสดีป้าลูกคนไปสวัสดีก่อน
อ๋อสบายดีเนาะ
คมเลยลูก
อยู่เน่ๆลูกสบายดีป้าลุงทำงานเลยลูก
ตาจี
ลาไปก่อนเด้อป้าลุงเด้อสิ
เจ้าของห้อง
เอาเอามา
พบกันคลิปหน้าเด้อ คลิปนี้สบายดีบ๊ายบายบ๊ายบายกันบ๊ายบายป้าลุงกัน
อะไร
บ๊ายบาย
บ่บายดีเด้
นี่ลูกสบายดีบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บนี่เออจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บบ๊ายลูกก่อนไปรถไปไปไปก่อน
ว้าวโอเค เจนบ๊ายบายเด้อป้าลุงเด้อ